ออกลายมาเลย ออกลายให้เห็นออกลายมาเลย ออกลายให้เห็น
แมงมุมมาขยุ่มหลังคาแมวกินมาหาบอกกับมุงตรง
ต้องมาดูเลยว่าวันนี้ป้าตืออะ
หยุดเรียกฉันว่าป้าตือเดี๋ยวนี้น้องลูกตือ
น้องตือค่ะขอโทษค่ะ
ต่อให้เธอเป็นโปรดิวเซอร์ฉันก็ไม่แคร์ถ้าเธอเรื่องมากฉันจะซื้อรายการเลย
เอาตอนตอนตอนเนี้ยรู้สึก
อย่าวิจารณ์ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหอยหิ้วหมีค่ะ เชิญรายงานตัวแขกรับเชิญวันนี้นะคะ รายงานตัวค่ะ
สวัสดีจ้าแม็กกี้ค่ะ
พิมพ์ครับผมพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะพี่ลูกบีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะดิฉันเป็นพิธีกรรายการนะคะ น้องลูกตือค่ะ
น้องลูกตือจะไม่เริ่มทำอะไรถ้าเกิดว่ายังโหลดคลิป TikTok ไม่เสร็จ
ถ้ามันไม่โหลดมึงโหลดไม่เสร็จกูจะเริ่มรายการไม่ได้มึงเข้าใจเปล่า
ป้าป้ามาทำอะไรนะคะ
ไม่รู้มาโปรโมทเพลงอีกก็จีให้มาก็ต้องมา คือจริงๆไม่ได้อยากจะมาเลยรายการนี้รายการอะไรอ่ะ
แรงมาก
แต่มาถึงก็คือหอยหิ้วหมีแล้วเออ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหอยหิ้วหมีค่ะ
เท่าที่ดูแล้วใครน่าจะเป็นหอยมากสุดถามป้าดีกว่า
กู คือรู้สึกตัวเองไม่มีหอยแต่วันนี้เราจะมาเป็นหอยให้แบบว่าพี่เขากิน
เอาวันนี้ขอต้อนรับนะคะป้าตือค่ะ อันนี้ก็คือรายการตี้ซ่อนหมูตู้ซ่อนหมีนั่นเอง
ใครเป็นหมูคะหมูในอวยให้คุณกิน
ทีเนี้ยต้องมาดูเลยว่าวันนี้ป้าตือจะมาเป็นหมูหรือ
หยุดเรียกฉันว่าป้าตือเดี๋ยวนี้น้องลูกตือ
น้องตือค่ะขอโทษค่ะ
ต่อให้เธอเป็นโปรดิวเซอร์ฉันก็ไม่แคร์ถ้าเธอเรื่องมากฉันจะซื้อรายการเลย
วันนี้เราจะมาดูว่าน้องลูกตือจะมาเป็นหมูหรือจะ
กำลังมีสมาธิสั้นกับการวนเวียนอีนี่ไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องกับอะไรกับ TikTok มีปัญหาเรื่องว่าเน็ตที่นี่มันไม่ดี เป็นตั้งแต่แบบเดินเข้ามาในบริษัทนี้แล้วบริษัทนี้มันจะต้องมีสิ่งลึกลับ
เป็นมือถือแล้วล่ะแม่
แล้วมันมีสิ่งลี้ลับ
เอาแล้ว
หรือว่าแม่ต้อง
เอาแล้ว
มันอาจ
เปลี่ยนมือถือใหม่แล้ว
ฉันสัมผัสถึงแบบว่าไปออกไป
มีพลังงานบางอย่าง
พลังงานบางอย่างมัน
อ่ะแต่ว่ามันจะหายได้เอางี้เชื่อป่ะมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้เราต้องมีการบวงสรวงเจ้าที่ที่นี่ชอบเสียงเพลงค่ะ
เออ
เอ อเห็นว่าน้องลูกตือมีเพลงใหม่มา
ถูก
อ่ะเพลงนั้นคืออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เพลงนี้คือเพลงนี้ คือเพลงนี้มันดังมากนะบอกก่อนนะคือจริงๆต้องไปออกร้องซูเปอร์โบว์นะตอนนั้นนะ
โอ้โห
รีฮันน่าจะไม่ได้ขึ้นซึ่งเพลงนั้นชื่อเพลงว่า
ฮักหลายแต้วโหลด
จริงปะเนี่ย
จริง
ภาษาเหนือเหรอคะ
ไม่เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เป็น
อ้าว
คือคือมีพี่เลี้ยงเป็นเป็นคนอีสานแต่ว่าอยากจะพูดอีสานได้ก็พยายามแต่งเพลงมันตื่นมามันก็เพลงมันก็ขึ้นมาในหัวแล้วก็เลยมาเขียน
อ๋
อืมเป็น
เองเลย
อ
คนแบบเขาเรียกมีพรสวรรค์
ไม่ใช่มีพรสวรรค์อัจฉริยะ คือรางวัลโนเบลต้องเข้าคือตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะให้นักร้องระดับโลกเนี่ยให้ใคร cover
มาร้องไหม อ่าแกรมมี่อวอร์ดต้องเข้าแล้ว
คือแกรมมี่มาแล้วแกรมมี่ติดต่อมาแล้วมา
แกรมมี่ที่อโศกอะฮะ
เอ็ม
สดฟิว
ผมว่าอย่างนี้แม่ต้องลองให้ฟังแล้วล่ะ
ใช่ลงมาสักท่อนได้ไหม
ขอสักท่อน
คือมันร้องไม่ได้เพราะว่าร้องตอน
ถ้าถ้าลองปุ๊บคือยอดวิวคลิปนี้บอกเลยร้อยล้านอ่ะ
ตอนอัดนี่พูดเลยนะไม่อยากร้องเพราะร้องตอนห้องอัดร้องครั้งเดียวแล้วพอจบไม่มีการเดินสายโปรโมทใครอย่ามาจ้างนะเพราะไม่เอาเลยนะคือเป็นคนแบบว่าเก็บเนื้อเก็บตัวมากเป็นคนพูดน้อยแล้วเป็นคนที่แบบว่าอาย
งงค่ะ
ทำไมมึงอึ้งกันอ่ะ
ดู เอ็ม วี อยู่ดู เอ็ม วีอยู่
ตั้งใจดูอยู่
เป็นอันนี้เป็นคลิป reaction
นี่ เอ็ม วี นี่ เอ็ม วี นี่ เอ็ม วี
เอาตอนตอนตอนเนี้ยรู้สึก
อย่าวิจารณ์ มีช็อตแดกอาหารกระรอก
เล่นเป็นหนังอินเดียด้วยเหรอ
ถ่ายสวนลุมห้านาทีเสร็จ
ส่วนส่วนลม ส่วนลม
ไม่ใช่สวนลุมสวนจตุจักร
ส่วนรถไฟ
รถไฟ
ส่วนรถไฟ
เออ
มีดึงสโลว์ด้วย
เออนะคะ นี่น้องรู้ตัวทำถึงเวอร์ อันนี้ขอพูดเลยนะคะ อันนี้ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าแบบจากคำว่าโยเย่สบายดีฮักหลายจะเป็นเพลงได้
เพลงนี้จะผลักดันประเทศไทยเลยผมบอกเลย
จริง
มันคือซอฟต์พาวเวอร์มันคือซอฟต์พาว
ขับเคลื่อนเออ
แล้วมันจำได้ด้วยนะแต๋วโหลดแต๋วโหลด
เวอร์
ไม่ผมสงสัยอย่างหนึ่งถ้าให้แม่ร้องสดๆแม่จำเนื้อได้ไหม
ไม่ได้ เตรียมฟังรีมิก
อุ้ย แม่ดี
เต้นเลย
เออตื่นมากเลยอ่ะ
รถแห่ต้องเข้า
อ่ะซึ่งวันนี้ก็คือมาโปรโมทเพลงแต่ยังไม่ได้ฟังให้ร้องดังนั้น challenge วันนี้จะต้องทำให้น้องลูกตือได้ร้องเพลงให้เราฟังแน่นอนเนาะ
เจอกัน
เจอเทปหน้า
ร้องได้หมด
เพราะว่า challenge ในวันนี้จะเป็นลูกผสมระหว่างร้องเพลงตามภาพและเกมวงเล่า
ยังไงวะ
เรื่องเจอกัน
ปกติป้าป้า drink ป้าดื่มไหมคะ
ที่สุด เราไม่ได้เล่นเกมอย่างนั้นอย่างเดียวจ้ะเราเอาแบบว่าแอลกอฮอล์มาอาบน้ำจ้ะ แต่วันนี้ต้องการคนถูหลัง
บี
พี่แม็กแม่ถู
บีทำหน้าที่
นี่ถูเก่งมากนะเนี่ย
เอ่อโทษนะคะสามคนหยุดค่ะเอาตากล้องค่ะ นี่พูดจริงๆนะเวลาถ่ายนะพูดเลยนะอย่ามองตามองกล้องอย่างเดียวไม่มีสมาธิเขาหรอก
กติกา ผู้เล่นจะต้องร้องเพลงตามหัวข้อจากภาพที่เป็นโจทย์ โดยที่จะต้องร้องภายในเวลาที่กำหนด ถ้าคิดไม่ออกร้องไม่ได้ จะถือว่าแพ้ไปในรอบนั้น และจะถูกทำโทษ เมื่อเล่นจนครบจบทุกเกมแล้ว ใครถูกทำโทษมากที่สุด จะถือว่าเป็นผู้แพ้ไปใน challenge นี้
พร้อมแล้วทุกคนมั่นใจเกินร้อยถูกไหมคะ
ถูกต้อง
บอกได้เลยว่าวง
ว่า
วงการดนตรีนักร้อง music ในเมืองไทยจะต้องสะเทือน
เออ
เอวโหลดเอวโหลดเอวโหล ด คอยฮักเพลงอะไรก็ได้
ว้าว
ให้ร้องเพลงของพี่เบิร์ดธงชัย
ตายอ่ะ
มีเยอะมากนะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะๆไปเลยดีกว่า
พร้อมไหมคะทุกคนพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วแม็กกี้เริ่มค่ะ
ไปเลย
รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ ก็รอแต่เธอเมื่อไรที่จะสนอง
เมื่อไรเธอจะสนองเออ
หากเราต้องจากกัน
โอ้ย
จะเป็นด้วยเหตุใด
เอามึงสิจบแล้ว โอ้กำลังฟังเพลินๆเลยเล่นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ นั่งกับไฟก็เดือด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 นั่งกับไฟก็เดือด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 
มาถึงมาไม่รักก็ไม่ต้องมา
อ่ะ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 
เออเป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
อ่ะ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 
อ่าอ่าอ่า
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
อ่ะอย่างนี้ได้เหรอ
อ่ะใช่ใช่ใช่
อยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ
อัตตละวะ
เออ
เออ
ฝนที่ตก
ใช่
ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
ใช่
ฉันเป็นดังบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วคว้างไปยิ่งกลับมาเร็วคว้างไปยิ่งกลับมาเร็ว
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาม
มองจางๆและควัน
อ่ะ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 
เออ
คลายสัดส่วนบางทีไม่อาจรู้คลายสัดส่วนบางทีไม่อาจรู้
คิดถูเบเบคิดถูตาลาลา
เพลงเพลงเพลงเดียวกันแม่
เพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกันเพลงเดียวกัน
กัน
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
อ่ะอย่างนี้ได้เหรอ
อ่ะ
ต่อจะให้เป็นเพลงเดียวกันแต่คนละท่อนถือว่าชนะงั้นไม่เล่นนะพัง
เอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
พี่เบิร์ดเนี่ยแม่ฉันน่ะเคยร้องเพลงให้ฟัง
เออหนู
เพลงเพลงอะไรที่แม่ร้องให้ฟัง
เพลงอะไรแม่
คิจูเบเบคิจูตาลาลาทำไมอ่ะ
ให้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 
ให้ให้มา
ไม่ผมกำลังคิดเพลงอยู่ไม่มีทางนี้ได้เลย
แย่งมาก
ฉันเลยทำไงปะ
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป
คุณชอบเพลงเนี้ย
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว
เฮ้ย
ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป
คุณชอบเพลงเนี้ย
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว
แม่ แม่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 คงไม่ได้ตอนนี้ได้เพลงอะไรมาแม่
เพลงนี้ร้องไปยัง
ไหนไหนไหน
หากเราต้องจากหากเราต้องจากกัน
โอ้ย
จะเป็นด้วยเหตุด้วยเหตุใด
เพลงแม่ร้องเอง
เอากูร้องไปแล้วเหรอ
แม่ร้องไปแล้ว
แม่น่าจะคอแห้งแล้วอ่าเนื่องจากเมื่อกี้แม่แบบใช้เวลาในการคิดนานนิดนึงเราก็เลยให้แม่ดื่มสักหนึ่ง
โดนเลยเหรอ ให้แม่ชิม
อือ
แม่
มึง
หนูว่าของโปรด
อันนี้น้ำเยี่ยวแมวเปล่ามึง
นะคะ
โอ้
อุ้ยดูสิ โปรเฟสเวอร์
อันนี้สบายอร่อย
ไม่มันอร่อยนะ
อร่อยนะ
เอากาแฟมัน <laughs> คือยาขมต้องกินกับกาแฟสตาร์บัคแล้วมันจะช่วยทำให้แบบว่า
พอดีกัน
ผมมากขึ้น
ไม่ไม่
กลมกลม
อะไรของมึงเนี่ย
อุณหภูมิในร่างกายเรา balance ขึ้นมา
อ่า
แล้วมันจะทำให้ energy เรากับโคเอนไซม์ในร่างกายเรามันคือมันดีขึ้นแล้วก็วิตามิน
คงที่ อ่า
ซี แอนด์ อี ในร่างกายเราจะดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือมันทำให้ผิวเราแลดูกระจ่างใส
จ้ะ
เขาไม่สบายเขาเป็นโรคจิต
เออ
น้องๆก็เชื่อนะ
เราก็ได้ได้เห็น พลังเสียงของแม่ละ
อันนี้ยังปล่อยนิดเดียวนะ
นิดเดียวใช่ไหม
เกรงใจพี่เบิร์ด
ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีข้อต่อไป
ไป
เตวโหลดเตวโหลดเตวโหลด คอยหัก
และภาพต่อไป
แกทดแป๊บเดียวนะแก
ค่ะ
พารากอนเขาส่งโปรโมชั่นมา
เดี๋ยวจะไปช็อป
ขอช้อปปิ้งก่อนได้ปะ
ได้เลย
อันต่อไปอันนี้คือมาในหมวดของ
โอเคเจอกันโอเคเจอกัน
นักร้องดูโออันนี้
อ๋อ
อันนี้เป็นภาพของ Triumph Kingdom แต่ว่าสามารถร้องดูโอคู่ไหนก็ได้
โอเค
นะคะพร้อมนะทุกคน
ไม่ยาก
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้องลูกตือ
เออ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ช่วยเก็บช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องห่วงให้ฉันกูเริ่มมั่วแล้ว นักร้องดูโอผู้ชายก็ได้เหรอ
ผู้ชายก็ได้
เอาเหรอ
คู่นะ
เออ
เอออันนี้มีการดูดเสียงนะคะเพราะติด
เออ
เด็กมีปัญหาโปรโมทได้ค่ะ
อ่า
โอ้ no no อย่างนี้โอ้ no
เพลงปูของในโกจัง
อ่า
ไปเพิ่นอยู่ไหนแล้วทุยเพื่อนจ้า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 
เพียงคอยตั้งตาหาทุยทุกวัน
ตัวดำไม่พอแถมใจยังดับเขารู้ยุคกูเลยเนาะ
เกรงใจของแรปเตอร์
ฮักสามสาวเฮาสามคนจะได้มาบนเป็นที่โดนใจ
เธอคิดผิดใช่ไหมเธอคิดผิดใช่ไหมเธอทำผิดใช่ไหมเธอ
โนตูนค่ะได้ค่ะ
ฮักเฮาจะมีกันสองคนบ่ใดหมายถึง
ได้
ความฮักจะมีสองคนบ่ใด เธอกับฉันที่ฮักกันบ่ใด นี่ให้มันรู้บ้างว่า
เออ
ฮักเฮามัน
โดนแน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหมด
ได้แล้วเบาเข้ามาทักกันหน่อยสิครับก็ไหม
อ่า
ซิก้าค่ะเพลงอย่างมากมาย
อย่ามากมายซิสก้าค่ะ
แต่เราก็
อุ้ย
เออเออเออ
กบชาวลิตกบทรงสิทธิ์ได้ค่ะ
นั่นน่ะนกเขาหูหูจุกรู
ได้นกเขาคู่รักได้ ยู เอฟ โอ และรับเป็นแนนซี่ได้ค่ะ
หนุ่มบ่าวสาวบาน
ดูดเสียงด้วยค่ะ
หนุ่มบ่าวกับสาวปานสองเฮาหัวใจเดียวกัน
เอออมผ้ามาพูดก็ไม่เชื่อ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นาเนื้อใจเสือเชื่อไม่ได้
เสียงได้ค่ะ
ตาฉันเหรอ ตาฉันเหรอ
ผมก็คิด
อย่าบอกที่หนู
ผมยังคิดไม่ออกเลย
หนูสิ้นหวังเหมือนกันแม่ตอนเนี้ย
กูโดนอีกแล้วใช่ไหม
แม่ทำได้แม่ทำได้
โย่แต้วโหลดแต้วโหลดแต้วโหลดโย่ โย่ ค่อยฮักหลายฮักหลายแต้วโหลดโย
เพลงนี้เราร้องคู่กับใครคะ
ว่าจะร้องคู่กับรีฮันน่า
เพราะว่าจะไปขึ้นซูเปอร์โบว์ด้วยกัน ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวให้แม่ดื่มจิบน้ำก่อน แม่น่าจะแบบคอแห้ง
นี่รายการจังหลีมากเลยให้มานั่งแดกยาขมเนี่ยมึงเอาเอาเข้าทางสายยางได้ไหม
ครึ่งเดียวก็ได้แม่
เออ
ระดับแม่แล้ว
พี่ลูกตือทำถึง
มา
เออแม่ดีดแล้วนะ แม่ดีดแล้ว
แต่รอบนี้หนูช่วยแม่เอง
แต่พวกหนูช่วยพวกหนูช่วย
ใครที่โกหก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้มันกลายเป็นคนดี
เออ
อ่ะเดี๋ยวดูว่ารอบนี้ทุกคนจะได้ช่วยน้องลูกตือหรือว่าต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปค่ะ
เตวโหลดเตวโหลดเตวโหลด ค่อยหัก
เมื่อกี้แม่ตอนนี้ชุ่มคอมาก
ชุ่มคอ
ปกติ ยี่สิบ เป๊กอย่างต่ำ
เออแต่เมื่อกี้อัดทันไหมขม มาก
คมค่ะ คือคมมากมาอีกแล้วอีสัตว์มาทำไม
ก็แม่บอกยี่สิบเป๊กอย่างต่
อ่ะแล้วเรามาดูข้อต่อไปคิดว่ารอบต่อไปอ่ะ
รอบต่อไปฉันคิดว่าฉันชนะ
แน่ๆดูว่ารอบต่อไปนะคะโจทย์คืออะไรและรอบนี้โจทย์คือร้องเพลงที่เกี่ยวกับประเภทของสัตว์
มีเยอะมากมีเยอะมาก
เดี๋ยวให้น้องลูกตือเริ่มก่อนเหมือนเดิมพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ห้อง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 
มันใช่เหรอแม่
ำไม่แม่ร้องเองแม่ก็ยังขำเลย
มันมีเสียงมาแต่ว่าอยากได้แบบชนิดของสัตว์
เฮีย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 ร้องเพลงให้เฮีย
ให้เฮีย
หมาที่บ้านชื่อเฮีย
ชื่อเฮียไม่เป็นไรอันนี้เราได้อะข้อต่อไปค่ะไป
มดตัวน้อยตัวนิดนะ มด มีฤทธิ์
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านค่ะ
แอบมานั่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุงเออ
ตั๊กแตนโยงโย
เออ
โบทัดดอกจำปา
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยกูน้อยหนีบมือ คุณแม่ขากูน้อยหนีบมือ
คุณแม่ขาปูหน่อยหนีบมือ
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาร้องได้แค่นี้
ปา
เร็ว
ปาเจลาจริยาโฮติน
ปูนิบอีปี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  ปูนิบอีปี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 แซ่กาย
แมงมุมแมงมุมขยุ่มหัวใจเออ
ออกลายมาเลยออกลาย ออกลายมาเลยออกลายให้ การร้องมันจะต้องมี inner ของแบบว่าให้เกียรตินัก
จริง ใช่
ใช่
ร้อง
ใช่ใช่
ได้
ลด
แมงมุมมาขย่มหลังคาแมวกินมาหาบอกกับมุงตรง
ลิ้นกับฟันคบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ หมากับแมวแม่เจอแต่เจอกันถูกที
เอ อ
เจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมอมผ้ามาพูดก็ไม่เชื่อเจ้าทุยอยู่ไหนรู้บ้างไหม
I'm a cat I'm a say เมียวเมียวเมียว I'm a donkey ไฮไฮ
ได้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 
I'm a donkey ไฮไฮ
ยอม ยอม
แกท่านี้ฉันชอบ
ได้
อยากลอง
เออ
โอเคข้าวมันไก่ได้ค่ะไป
พริกขี้หนูได้บ้างมีคำว่าหนูอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องพูดถึงสัตว์
ไม่ได้
อุ๊ยอะไรอ่ะนก
เอาแล้ว
นกน้อยค่อยบินมาเดียวได้
เออโห
อุ้ย
เฮ้ยเพลงนี้ไงเชียร์ลีดเดอร์ไง
เหมียวเหมียวได้ไหมเหมียวอ่ะ
ลองสิ
เมียวเมียวเมียวฉันเมียวฉันก็ต้องมาเบื่อดีดาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ได้อ่ะถือว่าเป็นแมว
เมียวเมียวเงาเมียว
เมียวเมียวงาบ้างเมียวเมียวงาเออ
ข้าวได้ของงูเห่าไหมแม่
อ่ะต่อมา
Baby shark ตึ๊ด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  baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark
กระเทยมางอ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 งูรีบมาเกาฟันหนูถ้างูได้ยินเสียง
อ่ะ กระเทยต้องมาต่อจะไปกับแสงสี
อ้าว ก็ปีกที่สวยสวยไม่เหมือนพี่เสื้อราตรี
เออ
อ๋อมึงกระเทยแม่กระเทยก็ต้องมาแล้วอ่ะ
เออ
แมงมุมลายตัวนั้น เขาปินมาที่ตาโยใจ
เออ
แมงมุมมาตัวนั้นเขายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เอาถ้ากูคิดไม่ออกเอาช้างช้างช้างอ่ะน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอ่ะ
มีนิทานนมนานกาเรปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มีเอ
ว้าย
อ
ตายแล้ว Love me Love my dog เคยฟังไหมครับ
แม่เคยเล่าร้องให้ฟัง
ใช่ไหมครับก็เลยเท่านั้นนะครับ
อ่ะก็ได้เท่านี้เลยอ่ะ
ตากูเหรอ ที่มีจอได อ้าวที่
เออ
ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจคืนมา
มีจอไดที่มีจอไดเอาหัวใจคืนมา
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง
เออ
แค่นอนพี่ซื้อ ก็เหลือเพียงแค่ชีวิต
มา มึงมาเพื่อชีวิตแล้วอี
ของหนูมิเตอร์
อ่ะวันใจช้ำรุดมนุษย์ค้างแม่
ไม่ได้มึงต้องเพื่อชีวิตสิ
มนุษย์
แม่หนูไปค้างข่าวเพื่อชีวิตคืออะไรอ่ะแม่เพื่อชีวิตนะ
น กน้อยจากท้องนาราคาถูก
ได้เพื่อชีวิต
ปา
คาราบาวไง
ปาเจละ
ไม่ได้
ไม่ได้
ตา
ไม่ได้ เพลงเมื่อกี้ของฉันของฉันคาราบาวแล้ว
นก นกเขาบินจุกรู
ไม่มีคราวนี้น่าจะต้องเป็นหนุ่มเดียวของเราคนนี้แล้วล่ะจ้า
ไม่ได้หนุ่ ก็ได้
นกน้อยจากท้องนา ราคาถูกนี่คือคือเสียงเขาจะเป็นซูพาโน่มากเลยนะ
เอ อมาเพลงนี้ได้เรื่องนะไก่จ๋า
อ่า
ได้
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ก็คือทุกคนร้องได้ทั้งหมดนะคะรอบนี้ก็คืออย่างที่น้องลูกตือเขาบอกว่ายังไงเขาจะไม่แพ้
เออ
ถู
แน่นอนควีนก็คือควีน
กรอบนี้คือ นางพญาคือนางพญาบอกเลย
เอ ออ่ะแล้วรอบนี้ก็คือฮิมโดนไปนะจ๊ะอ่ะรสชาติเป็นไงที่คุณเคย
ก็โอเคเรากินกันบ่อยแล้ว
ตอนแหล ตอนแหล
ไม่เรากินกันบ่อยแม่บ่อย
อย่าพูดเขาสิว่าเรากินกันบ่อยพี่
เออ
ผมขอโทษด้วย
จำมุกได้เวอร์
เตวโหลดเตวโหลดเตวโหลด คอยหัก
ก็คือเชื่อแล้วว่าพลังเสียงคือที่สุดสมกับเป็นศิลปินเบอร์หนึ่ง
น้องลูกตือคือที่สุด
คือเราบอกเลยนะเราไม่เคยเรียนการร้องเพลงแต่ว่าพอดีบอกว่าเสียงมันมัน
จริงๆ
พรสวรรค์
พรสวรรค์มันในเต็งเกลอ่ะเธอ พูดไม่ได้อ่ะพูดไม่ได้พูดไปเดี๋ยวหาว่าอวดเนาะมันมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงจริงจริง เนาะแต่ว่าวันนี้เราได้ฟังแล้วเป็นบุญหูมากเลยแล้วพอตั้งแต่
ได้ฟังแล้วสดๆเลย
บุญหูหรือบุญหีละ
ถามความรู้สึกน้องลูกตือหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างที่มาทำ challenge ที่นี่
กูคิดผิดที่มารายการนี่เลยบอกเลยอย่ามาใครอย่ามา กูจะซื้อแล้วปิดรายการทิ้งเลยรายการหาเนี่ยไม่มีอะไรดีสักอย่างดีอยู่อย่างเดียวคือตากล้อง ตากล้องไม่ต้องถ่ายแล้วไม่ต้องทำงานแล้วไปอยู่บ้านกูเลยเดี๋ยวเอามาเบอร์บัญชีมากูซื้อบ้านบ้านขาดอะไรขาดรถขาดบ้าน
รอคิดจริงนะ
แน่นอนเอาจริงแล้วนะ
ฮะ
คิดจริงนะ
กูคิดจริงกว่า
อะยังไงขอฝากช่องกันนิดนึงอะ
ซ่องใจตื่น
ต้องต้องจะ
อ้าวทำไมอ่ะภาษาเหนืออันซ่องข้าเจ้ากับมีซ่องตือสนิทตือเลิฟติ๊กตอกอันตือเลิฟแล้วก็ไอจีตือเลิฟเข้าใจมาดูเนอะใครมาดูคือคนละสองล้าน
เออ เออ
เอาจริงเราไม่เคยนึกเคยฝันว่าวันหนึ่งป้าตือจะมา
อีอีกอนทีมันบังคับให้กูมา และให้มาบอกออกมาออกรายการนี้แล้วจะดังกูก็หวังว่ารายการนี้นะถ้ายอดวิวเกินห้าร้อยวิวกูก็พอใจแล้ว
เออ แต่จริงๆอะขอพูดอะไรได้ป่ะ
ได้
คือทุกคนอาจจะมองแบบป้าตืออะเป็นแบบภาพเราเป็นคน fierce เป็นคนแรงๆ
เออ
ไม่มันคือการแสดง
ไม่ใช่นะเออมันคือแบบจริงๆเป็นคนตลกนะ
การแสดงตอนนี้ อุ้ย
ไม่นี่
แล้ว
ตบปากเลย
พี่แม็กจัดการ
ไม่โยนละ
แม็ก
คือจะบอกว่าตกใจเซอร์ไพรส์นี่คือเจ้าหญิง
แรงกว่านี้เทคสองเทคสองความสวยมาก
นี่ ความสวยมากที่สุดมียกให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยมียกให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เห็นจะเห็นป้าตือในทุกแบบทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะแบบเห็นแบบเยอะมากรายการเรียลิตี้ รวมไปถึง รวมรวมไปถึงเออรายการทีวีคืองงมากว่าทำไมไม่มีแฟนคือแบบ
มีตบปาก
เอาคืนเอาคืน
หยอกไม่ต้องเอาแล้ว
ถามความรู้สึกถามความรู้สึกจริงๆ
ความจริงก็จะบอกว่าสนุกดีแล้วก็แปลกแล้วก็รู้สึกว่าได้คนเจอคนแปลกๆแล้วก็เพิ่งรู้ว่าคือคุยกับคุยกับคนก็รู้เรื่อง
ไม่คือคือพวกเราอ่ะคุยกับคนก็รู้เรื่อง
ใช่ถ้าอันก่อนขอฝากรายการตู้ซ่อนหมีในเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าเด้อก็วันนี้ก็มีความสุขมากๆแล้วก็อย่าลืมอยากให้เขาเห็นคอนเทนต์อีกอย่างกะคอมเมนต์กันไว้เด้อจ้าเด้อเป็นคนขอนแก่นสองนะจ๊ะ
เดินนางเดินเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินอ๋อเวลาเราทำแล้วเราก็จะต้องกดภาคใช่ไหมฮะเขามาปั๊บแล้วเรา
เอ อ ใน TikTok เลยใช่ไหมแม่
ถูกเรากดกดมาปั๊บแล้วก็เราก็กดแล้วก็เฮ้ยเธอวันนี้อ่ะเราก็แบบว่าตื่นมาโอ๊ยไม่รู้จะทำอะไรดีเอ๊ะจะแต่งตัวไปทำงานแต่งไปข้างนอกเธอเธอต้องระวังนะเกรงใจคนอื่นบ้างอย่าสวยเกินอ่ะมึงให้กูพูดคนเดียวเหรอ
ไวเลย
การใส่เสื้อสองตัวของฉันมันคือแบบว่าแต่งตัวแต่งตัวแนวสไตล์แบบกรันช์พอแล้วปะ ขอโทษขอโทษนะคะขอวอร์มเสียง
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อ
มาตาหนู
ตอนนี้ออก
เตวโหลดเตวโหลดเตวโหลด ข่อยหักหลายหักหลายเตวโหลดหักเฮ้ามีโลกหลายใบโอ้ยใบเดียวแต่มีหลายทวีปโอ้ยโย้ยเตวโหลดเตวโหลดเตวโหลดเจ้าเป็นโลก